เฮ้ยพระราชาไม่อยู่มั้งเด็กๆ
อ๋อใช่โอ้ยอุ้ย
ใช่ อ๋อมาแล้วถ้าถวายบังคมพะยะค่ะ เฮ้ย
เอาเจ้าอ้วนเจ้ามีเรื่องอะไรมารบกวนเวลาข้าอีกแล้วอ๋อใช่
โอ้คือคือคือว่าตอนนี้พระองค์รู้สึกยังไงบ้างพะยะค่ะ
ถามได้ข้าข้าข้า ข้าก็หนาวหนาวหนาวเลยสิ
อ๋อใช่เออ หนาวแล้วพระองค์ทราบสาเหตุบอกพะยะค่ะว่ามันเป็นเพราะอีหยังพะยะค่ะ
ข้าจะไปรู้ได้ยังไง เจ้ารู้ก็รีบบอกข้ามา
อ๋อใช่ถามเด็กๆดูสิพะยะค่ะ
มันเป็นเพราะอะไรเด็กๆ เฮ้ยเฮ้ยพูดช้าจังเลยข้าหนาวจะตายอยู่แล้ว ดี ข้าจะจัดการเองเจ้าอ้วนเจ้าเดี๋ยวกลับไปก่อน
เออทูลลาพะยะค่ะ เฮ้ย นุ่มนุ่มนุ่ม
เฮ้ย เฮ้ยทำยังไงดี
อะใช่
เอาอุ้ยอุ้ยหลุดมาซะได้ ใส่ก็ไม่ได้เฮ้ย อืมโอ้ยเท่ เฮ้ยทำยังไงดี
อะใช่
เฮ้ย อุ้ย อุ้ยหัวข้าเฮ้ย เฮ้ย โอ้มอ้าวอุ้ยขอบใจ เดี๋ยวจะให้รางวัลอย่างงามเฮ้ย โอม ด้วยอำนาจเวทมนต์ของข้า ท่านลมจงมาหาข้าเดี๋ยวนี้เพียง เด็กๆช่วยกันเพียงหน่อยหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม มาแล้วมาแล้ว
ถวายบังคมพะยะค่ะ
ท่านลมมาก็ดีแล้วช่วยไปจัดการเป่าก้อนเมฆควายเธอก้อนนั้นให้ข้าทีข้าหนาวจะแข็งตายอยู่แล้ว
ได้เลยพะยะค่ะ
ดีละเจ้าควายเธอต้องเสร็จแน่
ใช่
อุ้ยไปอีกแล้วเอาเอามาเร็ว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  ข้าจะให้รางวัลอย่างงามโอ้ยอ้าว มองไม่เห็น อืมเฮ้ย ใช่ เฮ้ย
เฮ้ย ใช่ ใช่ อุ้ยแผ่นดินสะเทือนเลยเหรอเนี่ย ใช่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  เฮ้ยเด็กๆเห็นเจ้าควายเถิกไหม ฮะ มันมันไปไหนแล้ว มันเป็นก้อนเมฆไปแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ยมันอยู่ไหนอะเด็กๆอยู่ตรงไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่เจ้าควายถึกแกยังไม่รู้เดี๋ยวตอนนี้พระราชาน่ะสั่งให้คนมาจัดการแกแล้วนะเฟ้ย
เฮ้ยเจ้าอ้วนขี้ฟ้อง
เฮ้ยขี้ไม่ได้ฟ้องแต่ข้าน่ะเป็นคนฟ้อง
เฮ้ยอะไรก็เหมือนกันนั่นแหละข้าจะแช่แข็งเจ้าให้ดู
อาใช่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 
เฮ้ยหลบไปเร็วจริงนะเจ้าอ้วนเอ้ย เฮ้ยดีละ ข้าจะแช่แข็งเด็กที่อยู่ข้างหน้านี่แหละเฮ้ย เฮ้ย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 เดี๋ยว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 ท่าน เฮ้ยเด็กๆนี่มันตัวอะไรเนี่ย ฮะ ลม เฮ้ยนี่ถลม เฮ้ยน้อยแน่เรามาลองดูใครจะเก่งกว่ากันเฮ้ยช่วยช่วยช่วย เฮ้ยช่วย โอ้ยท่านลม ข้าข้ายอมแพ้แล้วท่านโอ้ยทำทำไมท่านเก่งกาจอย่างเงี้ยท่าน เออเจ้าน่ะไม่รู้จักข้าดีข้าน่ะเก่งกาจที่สุดในโลกข้าไปไหนมาไหนไปทั่วโลกนี้มาแล้ว จริงเหรอท่านข้าว่าท่านน่ะมีแค่ลมปากละมั้ง
ฮะ เฮ้ยเจ้าว่าข้ามีแค่ลมปากอย่างนั้นหรือ
เฮ้ยก็จริงนะสิท่านท่านน่ะมีแค่ลมปากเท่านั้นแหละขี้คุยไปวัน
ๆน้อยแน่เจ้าควายเถอะ เอาอย่างนี้ไหมล่ะถ้าเจ้าอยากรู้ว่าข้านี่มีพลังอำนาจแค่ไหนลองมาเปลี่ยนเป็นข้าดูไหมล่ะแล้วเจ้าจะรู้
ฮ่า ดีเลยท่านข้าจะได้เปลี่ยนเป็นลมบ้างดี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  ดีละทีนี้ ข้าจะพัดทุกสิ่งให้ราบไปเลย เฮ้ย อ่ะ ดีละ เด็กๆแถวนี้มีอะไรพัดไหมเนี่ย มือร่มมันพัดไม่ได้ ฮะ ต้นไม้เหรออ่าดีละข้าจะพัดให้มันราบไปเลย เป็นยังไงล่ะทีนี้ เสร็จแน่เฮ้ยใครมาเล่นฉากของข้าเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวข้าจะพัดให้ราบไปเลย อืมไปแล้วใช่ไหม <laughs> ดีละ เฮ้ยเด็กๆมีอะไรอีกไหมเนี่ย ฮะ ไหน เฮ้ย นี่อะไรเด็กๆฮะ อ่าดีแล้วข้าจะพัดให้ราบไปเลยอะไรก็ช่างมันเฮ้ย เฮ้ย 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 เออเออเออ นี่เด็กๆมันอะไรเนี่ยทำไมพัดไม่ไปเลย หิน เฮ้ยเดี๋ยวถามดูก็ได้นี่ท่านท่านเป็นตัวอะไรนะ
ข้านะหรือข้าก็คือจอมปลวกไง
ฮะจอมปลวก
ใช่ใช่ใช่
วิท่านฉันเก่งกาจเหลือเกินเอาอย่างนี้ดีไหมท่านท่านน่ะมาเป็นลมแทนข้าข้าไปเป็นปลวกแทนท่านท่านจะได้ไปไหนมาไหนได้ไงท่าน
อุ้ย ไปเป็นลมโอ้ยดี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 ข้าก็อยากไปเที่ยวรอบโลกมานานแล้วเฮ้ยดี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 
เอานะท่านเปลี่ยนร่างกันท่าน ปลวกปลวกปลวกจอมปลวกปลวกจอมปลวกในป่า ปลวกปลวกปลวกจอมปลวกปลวกจอมปลวกยิ่งใหญ่
โอ้ยคัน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 จังเลย
ปลวกปลวกปลวกจอมปลวกปลวกจอมปลวกเหนือใคร
ฮะจอมปลวกดีเลยนี่แน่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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครไปชนข้าเนี่ยเฮ้ย
นี่แน่นี่แน่เฮ้ยนี่แน่
เอ้ยช่วยด้วยเฮ้ย
เฮ้ยเอายังเหลืออีกเลยเนี่ย ฮะ อืมใครก็ช่างชนมันไปเลยนี่แน่ เฮ้ย
โอ้ยใครนะมาชนข้าโอ้ย โอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยระบมไปทั้งเนื้อทั้งตัวเลย
เฮ้ยเด็กๆเสียงใครน่ะ ฮะ เจ้าควายเถิกพี่เถิกนั่นเหรอ อุ้ยอย่ามาหลอกกันเสียยากเลย
เฮ้ยคุ้นๆจริงด้วย
เฮ้ย พี่เถิก
เจ้าทุยน้อยเจ้าน่ะมาชนพี่ทำไม
อ้าวก็ผมไม่รู้นี่พี่ว่าพี่มาเป็นจอมปลวก
ฮะทุยน้อย
อะไรพี่
ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่า
แสดงว่าอะไรพี่
พระอาทิตย์
พระอาทิตย์
เมฆ
เมฆ
ลม
ทำไมเหรอพี่
ไม่ได้มีอำนาจเลย
ก็ใช่นะสิไม่ได้มีอำนาจ
เลยควายสิทุยน้อยควายยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก
ควายมีอำนาจใช่พี่เธอควายมีอำนาจ <laughs>
ดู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 สิเจ้าควายเฮ้ย
พี่เถิก คนมาจากไหนไม่รู้พี่เยอะแยะไปเลยพี่ผมไปก่อนนะพี่สงสัยเกิดม็อบนะพี่
ควาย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 เจ้าควายเลว เลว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 ยิ่งกว่าใครเฮ้ยนี่แน่ไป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 ตีควายควายตัวร้ายตีตีตีตายควายวายร้ายเอาไว้ทำไมควายตัวร้ายตีตีตีตายควายวายร้ายเอาไว้ทำไมตีให้ตายตายตาย
หยุดก่อน พระราชาเพคะ โปรดไว้ชีวิตไอ้เถิกด้วยเถิด พระราชา หยุดก่อนเพคะ
ไม่ได้ยายแก เจ้าควายเถิกมันสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านชาวเมือง วันนี้ ต้องประหารมันจริงไหมเด็กๆ